พี่แอมพี่แอม มาช่วยเข็นรถหน่อย แล้ว เลี้ยวด้วย หนักเหมือนกันนะเนี่ย
น้องโกได้อะไรมาเนี่ย
น้องโก้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้างั้นเราเอามาแกะกันเถอะ
โอเคครับ
กันยก
โอ้โหโคตรหนัก
ใช่ กันน้องโก้ เฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ย
วะ ใช่
เราเอาออกมาดูกันเถอะ
โอเค
อ่ะช่วยกันยก
โอ้
เอามาไว้ตรงนี้ ว่าง
อะไรเนี่ย
หมดยังหมดแล้ว
ใช่
Okay.
มันเหมือนแมคโครเลยนะพี่แอม
มันน่าจะเป็นเก้าอี้แมคโครนะน้องโกะเดี๋ยวเรามาประกอ้บกันเถอะ
โอ โอเคครับ
เอามาใส่ตรงนี้เลยน้องโกะ
โอเคครับ
ตรงนี้นะ
โอเค อันนี้มันใส่ตรงไหนพี่แอม
พี่ว่าน่าจะตรงนี้นะ นี่
ใช่ เลยใช่ไหม เออ ลง ถึงแล้ว
เสร็จแล้วน้องโกะไหนน้องโกะลองขึ้นไปเล่นให้พี่ดูหน่อยสิ
โอเคครับ
นั่งเลย
นี่
อันนี้เอาบูมขึ้น ขยับบุ้งกี
หมุน
โอ้หมุนอันนี้จะมีว้าจะโดนพี่
โอ้
เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นที่บ่อทรายกันเถอะ
โอเคครับ
ค่ะ
นี่
พี่ครับคุณ
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย ขึ้นได้แล้ว
Okay.
เดี๋ยวเอาอันนั้นขึ้นก่อน พี่ไปเลยนะ
ไปเลย
โอ้
ถอยมาถอยมาเสร็จแล้วจะบอก พอแล้ว
โชว์ขนาดนี้ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ
น้องก็กลัวไม่รู้ครับ
อ๋อ แล้วก็พี่ว่าเราเอาขึ้นไปเล่นบนนู้นกันเถอะ
โอเคครับ
ลงก่อนช่วยกันยกนะ
โอเค
เอายก หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ โอ้หนัก กว่าเดิมอีกเนาะ หนักกว่าตอนแรกอีกเนาะ
ใช่ เอาวะ นั่งเลย
นี่
โอ้ตักได้ด้วย
สนุกไหมสนุกมาก
ตักดินได้เต็มคำเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ตักใส่รถดำเลยครับพี่ได้รถดำมา
โอเคครับ โอเค
เลย
พี่แอมเอาแมคโครเอา อันนี้มาใกล้ๆให้หน่อยรถดำอ่ะ
ได้เลย โอเค ไกลพอยัง
ใกล้พอแล้ว
ตรงนี้เนาะ เท่เหมือนกันนะเนี่ยน้องโก้นั่งขับ
ใช่
เหมือนขับแมคโครของจริงไหมน้องโก้
เหมือนมาก
โอ้โห
ในนี้เป็นห้องได้เลยนะเนี่ยห้องคนขับได้เลยนะเนี่ย ต้องมีหลังคาด้วย
หลังคาเหรอ
ใช่
ขยับบุ้งกี๋หน่อย
เดี๋ยวเมื่อกี้หน่อย โอ้โห เสียงรถตุ๊กตุ๊กสตาร์ทเครื่อง เอา
โอ้โห
รถยกล้อแล้ว
ใช่
ตรงนี้
ทรายมันหนัก
ใช่ เป็นไง
โอ้
รถหนัก
เอาไหม ใช่ เอาไหม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวนะ โอเคเอาใส่ตรงกลางๆ เป็นบ่อแล้วตอนนี้
ใช่เป็นบ่อเรียบๆแล้ว
โอ้ชน ตักเยอะเลยคราวนี้ตักให้เต็มคำเลย
เอ๊ะ
โอ้ พอแล้วน้องโก้คันนี้ทรายมันเต็มแล้วเต็มกระบะ
ใช่
อ่ะพี่ขอขับบ้าง
โอเคครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนคันให้พี่ด้วยนะ
โอเค
เปลี่ยนคันด้วยเอาคันเล็ก
มันยกล้อโอ้ มันยกล้อเลยมันหนัก คราวนี้นุกโกว่าตักแค่คำเดียวก็ไอเต็มแล้วเนาะ
ใช่
โอ้
โอ้
สอง ดูสามปะ โอ้หันหน้าหันหน้า
สนุกมากเลยอะ
ใช่
เหมือนขับแมคโครจริงๆเลยอะ
ใช่ นุกโกบอกแล้ว
โอเคค่ะทุกคนเก้าอี้แม็คโครก็เล่นสนุกมากเลยนะคะเหมือนได้ขับแม็คโครของจริงเลย
ใช่ ใช่
สำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บายบา
บ๊ายบาย
ย
พูดเลย โหเขย่า รถตุกตุก รถตุกตุก